เราได้ใช้มาตรา 52 แห่งพรบประกันวินาศภัย สั่งหยุดรับประกันภัยชั่วคราว แล้วก็การเคลื่อนย้ายห้ามเคลื่อนย้ายทรัพย์สินใดๆเพราะว่าสินมั่นคงขณะนี้ยังไม่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ แต่การจ่ายเคลมทุกอย่างยังทำได้อยู่ในเวลานี้นะครับคปภ.ทำหน้าที่ในการเข้าควบคุมการจ่ายเงินนะครับสั่งห้ามรับประกันภัยเข้าควบคุมการจ่ายเงินนะครับ ระยะเวลานานเท่าไหร่ก็เป็นระยะเวลาที่พอสมควรระยะเวลาหนึ่งนะครับ เขายังมีโอกาสสินมั่นคงยังมีโอกาสครับ สินมั่นคงยังมีโอกาสที่จะแก้ไขตัวเองนะครับแก้ไขตัวเองในที่นี้คือการดำเนินเงินกองทุนที่ครบถ้วนปรับปรุงสิ่งต่างๆที่ปรากฏไว้ตามมาตรา 52 ที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ถ้าเขาทำได้เขาก็ยังสามารถกลับมาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังยืนยันว่าเรายังไม่ได้เพิกถอนใบอนุญาตบริษัทสินมั่นคงประกันภัยแต่อย่างใดเขายังมีสภาพการเป็นบริษัทประกันภัยอยู่สมบูรณ์แบบเพียงแต่เขารับประกันภัยไม่ได้เพราะว่าเงินกองทุนเขาไม่สามารถดำรงเงินกองทุนได้ตามที่กฎหมายกำหนดไว้และการจ่ายเงินการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินต้องรับการอนุมัติจากสำนักงานคปภ.อยู่ในขณะนี้นะครับสำนักงานคปภ.เราใช้เจ้าหน้าที่เราไปควบคุม ไปอยู่ที่สินมั่นคงในตามที่ต่างๆกันพอสมควรนะครับการช่วยเหลือดูแลประชาชนนะครับเราก็ ถ้าบริษัทจำเป็นจะต้องถูกปิดตัวลงถ้าจำเป็นต้องปิดตัวลงนะครับกรมธรรม์ประกันภัยที่ยังมีผลใช้บังคับอยู่ในขณะนี้นะครับเราร่วมมือกับสมาคมประกันวินาศภัยนะครับก็อาจจะมีการเหมือนกับที่เคยทำผ่านมาเวลาปิดบริษัทประกันภัยคือมีการโอนย้ายกรมธรรม์ต่างๆเหล่านี้ไปยังบริษัทอื่นๆได้โดยมีเงื่อนไขการโอนก็เหมือนเดิมนะครับ1 ปีกับ3 เดือนซึ่งเป็นรายละเอียดเกินไปนะครับขออนุญาตกราบเรียนว่าแล้วก็พร้อมให้การดูแลประชาชนเรื่องการโอนย้ายกรมธรรม์ครับ